สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ดูเพจ Suzuki ทุกรุ่นโปรแรงสุดๆอยู่นะตอนนี้นะคะ และในวันนี้นะคะโบวี่เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Suzuki สาขาพระรามที่สองนะคะ เรามากันที่งานเมืองทองธานีแล้วนะคะ เป็นงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เป็นงานแสดงโชว์รถนะคะ และในวันนี้นะคะโบวี่ก็จะไปประจำอยู่ที่ศูนย์ที่บูธ Suzuki นะคะ เรามีรถหลายรุ่นเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ วันนี้นะคะอย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาดูเพจนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ากันไปด้านในนะคะ เราจะไปชมรถกันนะคะ หรือลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นไหนก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้นะคะใครที่จองในงานนะคะ ก็จะมีบัตร Starbucks ให้ด้วยนะคะ มูลค่า สองร้อย บาทนะคะ หรือถ้าลูกค้าจะจองอมากกว่า สองพันห้าร้อย นะคะ เราก็จะให้เป็น สามร้อย กับ ห้าร้อย นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็มา เปิดตัวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวด้านในจะพาไปชมรถอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอตัวเข้าไปก่อนนะคะ